แก้วชา หินอ่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับ มีลวดลายตามธรรมชาตินะครับ นี่เป็นเนื้อธรรมชาติของเขานะครับ ด้านในเป็นเนื้อธรรมชาติ นี่มีลวดลายตามธรรมชาติเลยนะครับ น้ำหนักหนักเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะครับ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่สวยเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนำไป กินกับชานะครับ สวยๆเลยเป็นจอกชานะครับ เห็นไหมครับ หรือว่ากินกับอะไรก็ได้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่องให้ดูนะครับเนื้อทะลุด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อทะลุนะครับ ด้านในเนื้อทะลุเลยนะครับ ไม่ใช่เนื้อตันด้วยนะครับ เป็นเนื้อทะลุสวยๆเลย เดี๋ยวผมส่งให้ไฟแรงเกินนะครับ สวยๆเลยเป็นเนื้อทะลุนะครับ เห็นไหมครับส่งทะลุเลยนะครับ ทุกส่วนนะครับ ทะลุทุกส่วนเลย เห็นไหมครับ เนื้อสวยเลย